อ้วนสุดผู้ครองตราหยกสถาปนาตนขึ้นเป็นจักรพรรดิ และเคลื่อนพลออกโจมตีหมายยึดครองแผ่นดินมิริชา อีกด้านหนึ่งเหล่าผู้กล้าจากแคว้นต่างๆได้ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อโค่นล้มอ้วนสุด เหล่าคนกล้าที่เดินไปข้างหน้าด้วยความคิดคำนึงที่แตกต่างกัน และผู้ที่ไปถึงฉิวฉุนฐานที่มั่นของอ้วนสุดเป็นคนแรกก็คือกองทัพของซุนเซ็ก SD กันดั้มสามก๊ก ตอนการท้าทายของเซียวป้าอ๋อง
นั่นแหละแล้วปราสาทของอ้วนสุด
แทนที่จะบอกว่าปราสาทเป็นป้อมปราการมากกว่า ลำพังแค่กำลังพวกเราฝ่ายเดียว การจะบุกตีที่นั่นคงจะไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ถ้าเราบุกตีจากด้านหน้า เราจะเสียหายขนาดไหน
คาดว่า ก็ต้องเสียทหารไปกว่าครึ่งเลยทีเดียว
เรื่องหนึ่งเหรอ แบบนั้นไม่ไหวหรอก สำหรับข้าทหารทุกคนคือครอบครัว จะช่วยคิดแผนที่ไม่ต้องเอาทหารออกไปเสี่ยงทีเถอะ
ฮะ เพราะอะไรยากๆอีกแล้วนะ
คนที่ทำเรื่องยากๆแบบนั้นได้ก็มีแต่เจ้าไม่ใช่หรือไง
เอาเถอะ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้ ตามเข้ามา ปราสาทเขาอ้วนสุด จะมีอยู่สองประตู คือประตูหน้าและหลัง ก่อนอื่น เราจะนำทัพหลักของเราบุกประตูหน้าฉวยโอกาสที่ข้าศึกออกมารวมตัวกันส่งกำลังที่ซุ่มรออยู่บุกตีประตูหลัง
หรือพูดง่ายๆก็คือทัพเหล่าทำหน้าที่เป็นแค่นกต่อสินะ
ใช่ครับ และนี่เรียกว่าแผนลวงลอบตี
จริงอยู่ว่าถ้าใช้แผนนี้ทัพหลักก็ไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะกับข้าศึกโดยตรง
แต่ถ้าข้าศึกอ่านแผนของเราออก คนที่บุกประตูหลังต้องตกอยู่ในอันตรายแน่
ปัญหาอยู่ตรงนี้ ถ้าเลือกที่จะไม่เอาทหารออกไปเสี่ยง ก็ต้องมีใครรับหน้าที่อันตรายนี้แทน
ของมันแน่อยู่แล้วข้าไปเอง
เอ๊ะ
พี่ใหญ่
ตกลง ช่วยทีนะซุนเซ็ก
เอ๊ะ ท่านพี่ซุนเซ็ก
ซุนกวนเหรอ มีอะไร
คือว่า เรื่องแผนที่คุยกันเมื่อกี้ พี่ใหญ่จะไปจริงๆเหรอ
แน่นอน ถ้าเขาไม่ไปแล้วใครจะไป
แต่ว่า พี่ใหญ่ไม่เห็นจำเป็นจะต้องออกไปเสี่ยงเลยนี่นะ เราไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอเป็นต้นว่า พูดคุยตกลงกับอ้วนสุดนะ
คุยอย่างนั้นเหรอ
คุยกันดีๆขอร้องให้หยุดรุกรานแค่นี้ก็ไม่ต้องมีใครบาดเจ็บล้มตายแล้ว
จริงอยู่ว่าถ้าทำอย่างที่เจ้าพูดก็ไม่ต้องมีใครตาย แต่ว่านะแล้วราษฎรที่ต้องทุกข์ทรมานเพราะอ้วนสุดล่ะ
เรื่องนั้น
น่าเสียดายนะ แต่การพูดคุยแก้ปัญหาไม่ได้ทุกเรื่อง เพราะโลกนี้มันมีคนเลว ที่พูดยังไงก็ไม่รู้เรื่องอยู่ และเราจะปล่อยให้คนแบบนั้นลอยนวลไม่ได้ แม้ต้องเดิมพันด้วยชีวิตเราก็ต้องสู้
ตัวข้าเทียบกับพี่ใหญ่ไม่ได้จริงๆ ข้าคงเข้มแข็งและองอาจเหมือนพี่ใหญ่ไม่ได้
ความเข้มแข็งไม่ใช่ทุกอย่างของลูกผู้ชายตัวเจ้า มีความกล้าหาญที่แตกต่างไปจากข้าและท่านพ่ออยู่
ความกล้าหาญที่แตกต่าง ข้าน่ะเหรอ
ใช่แล้ว รู้ความเจ็บปวดของผู้อื่นมีน้ำจิตน้ำใจนึกถึงผู้อื่น สิ่งเหล่านั้น ก็เป็นความกล้าหาญที่แท้จริง
ความกล้าหาญที่แท้จริง
ดาบสะกดพยัคฆ์จะแสดงความกล้าที่แท้จริงออกมา ผู้ชายที่คู่ควรกับดาบเล่มนี้อย่างแท้จริง ส่วนควร อาจจะเป็นเจ้าก็ได้
ไม่หรอกพี่ใหญ่อย่าล้อข้าเล่นสิ
<laughs>
ท่านซุนเซ็ก เดี๋ยวเราเริ่มแผนแล้วครับ
รู้แล้ว เดี๋ยวเข้าไป
ครับ
อ๋อ
เป้าหมายคือปราสาทของอ้วนสุดประตูหน้า ทั้งหมด บุกได้ ข้าศึกบุกทัพของซุนเซ็ก
อย่าล้นลานตั้งรับเอาไว้ เรียกระดมพลเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องกังวลไปหรอกครับท่านเตียวซิ่วพวกมันไม่ได้ตั้งใจที่จะบุกตีประตูหน้าจริงๆหรอก
อะไรนะจริงเหรอกาเซียง
ดูการเคลื่อนไหวของพวกมันก็รู้แล้วนี่คือแผนลวงลอบตี ที่มันจะโจมตีคือประตูหลังต่างหาก
ถ้างั้นเราจะทำยังไงดีล่ะ
แซงทำไปติดกับของพวกมันไปก็พอ <laughs> ไม่ต้องห่วง ข้ามีแผนดีๆอยู่แล้ว
เห็นแล้วนั่นแล้วประตูหลัง เฮ้ย
ท่านอาจารย์เป็นไปตามแผนข้าศึกมารวมตัวกันแล้วนะครับ
ไม่หรอกมันแปลกไปละ ข้าศึกจำนวนมากมายขนาดนั้นแท้ๆแต่โต้ตอบกลับมาน้อยมาก
เอ๊ะ
นกซุนแล้วไฟมาส่อง
ครับ ฮะ
นั่นมัน คุณฟังงั้นเหรอ
ถ้างั้นแล้วข้าศึกไปไหนหมดแล้วเนี่ย ถ้าข้าศึกใช้แผนลวงเพื่อลอบตีแล้ว ก็ใช้แผนหลอกล่อให้ตีแล้วตลบหลังซะ ป่านนี้ที่ประตูหลัง พี่ใหญ่กำลังตกอยู่ในอันตรายอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน
ข้ารอจะอยู่แล้วซุนเซ็ก
นี่เจ้ากิเหลง
อุบายตื้นๆของพวกเจ้านะข้ารู้หมดแล้วทั้งหมด ยิง
นี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย หน่อย
เร็วเข้า เราต้องรีบไปสมทบกับซุนเซ็กให้ทัน
พี่ใหญ่ จนกว่าพวกเราจะไปถึงอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันจะฆ่ามันไม่ได้อีกแล้วเนี่ยศัตรูมีแค่คนเดียวไม่ใช่หรือยังไง
ไม่โดนครับ
เฮ้ย เฮ้ย ท่าทางร้อนรนน่าดูเลยนะแม่ทัพกิเหลง
ฮั่นแน่ว่าไงนะ
ถ้าคราวนี้พลาดอีกอ้วนสุดไม่เก็บเจ้าเอาไว้แน่ เอาว่าไงเล่า
หน่อยดูถูกข้าละมันก็จะจัดการเด็ดหัวของเจ้าด้วยมือของข้าเองละคอยดู เหี่ยวแสงฮาโลหะ เป็นไงเห็นแล้วใช่ไหม เฮ้ย
<laughs> ข้ารอมานานแล้วรอเวลานี้
นี่เจ้า รู้ว่า
ใช่ทั้งหมดก็เพื่อล่อไอ้คนทรยศอย่างเจ้าออกมายังไงล่ะ
หมาจะมาพูดอะไรเอาป่านนี้
อย่าบอกนะว่าเจ้าลืมไปแล้วกิเหลง ตอนนั้น ถ้าไม่เป็นเพราะเจ้าหักหลังพวกเรา ท่านพ่อก็คง
เฮ้ยนกหูนะไอ้พวกนักรบบ้านนอกเอ้ย
นี่ของท่านพ่อ วันนี้ถึงเวลาชำระแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดาบพยัคฆ์สยบราชัน
เฮ้ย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  โอ้ย เออ แกนะแกไอ้ซุนเซ็กแต่ว่าข้าคือขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดของทัพอ้วนสุด ข้าจะมาแพ้แบบนี้ไม่ได้เด็ดขาดเฮ้ยอ้าวเฮ้ยอะ
คนถอยอย่างเจ้า ไม่คู่ควรให้ข้าต้องลงมือด้วยดาบสะกดพยัคฆ์หรอก
เดี๋ยวช้าก่อนข้าก็แค่ทำตามอ้วนสุด
นี่แกจะหักหลังอ้วนสุดอีกคนเหรอไอ้หนูโสโครก
ว้า เฮ้ยโอ้ยังมีย้ำ
ทำไมทำกินเหล
อย่าไปกลัวเซ่มันมาแค่คนเดียวเองอะ
อย่าปล่อยให้ซุนเซ็กมันรอดไปได้
เอาไงอะ
ยิงนี่
ธนูแสงเขี้ยวสายฟ้า
นั่นไงบอกให้ยิงไม่ยิงมันยิงใส่แล้วเห็นไหม
มาทันพอดี
จิวยี่
ทัพหลังของซุนเซ็กนี่นะรีบหนีเร็วเข้า
พี่ใหญ่
ซุนกวน
ดีจริงๆที่ปลอดภัยอ่ะ ฮะ
ฮะ
นี่มัน
ศัตรูของท่านพ่อนี่นา
เจ้าน่ะ ตั้งใจจะจัดการกับกีเหลงคนเดียวตั้งแต่แรกแล้วสินะ
เอ๊ะ
ถ้าแผนที่จิวยี่วางเอาไว้ประสบความสำเร็จก็แล้วไปถึงแม้ศัตรูจะอ่านแผนของเราออกก็ตาม ข้าก็ยังสามารถกำจัดศัตรูของท่านพ่อได้ด้วยมือของตัวเอง
พี่ใหญ่
เอาล่ะ การต่อสู้ของเรายังไม่จบแค่นี้ อ้วนสุด ต่อไปคือตาของเจ้า
การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของเสี่ยวป้าอ๋อง SD กันดั้มสามก๊กตอนต่อไปลาก่อนซุนเซ็ก